สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ วันนี้เป็นพระเกจิพระอรหันต์ ตอนประวัติหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นตอนที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ ตอนนอนป่าช้า ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ในสมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเป็นพระนักเทศน์และหัดเทศน์แล้วก็เรียนบาลีนะครับ จำพรรษาอยู่ที่วัดประยุรวงศาญาตินะครับ ซึ่งเป็นดงของนักเทศน์นะครับ ได้เที่ยวไปตามเทศน์ไปตามวัดต่างๆในเมืองไทยเกือบทุกหนทุกแห่ง ตามที่ชาวบ้านจะมีศรัทธานิมนต์ไป วันนั้น วันหนึ่งก็มีสองคนกับเพื่อนนะครับ ได้ไปเทศน์ที่วัดป่าโมก อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เมื่อเทศน์จบไปแล้วเนี่ย กว่าจะลาญาติโยมทั้งหลายออกจากวัดเนี่ย ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นเศษๆนะครับ แล้วก็จะต้องเดินทางไปวัดโพเปรียบ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะครับ จังหวัดเดียวกัน ซึ่งอยู่นะแควน้อยของแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนแม่วัดป่าโมกนั้นอยู่แควใหญ่ของแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านเจ้าภาพเนี่ยได้มีศรัทธานิมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้ให้ไปเทศน์ในวันรุ่งขึ้น จากวัดป่าโมกไปวัดพระ วัดโพเปรียบเนี่ยถ้าจะเดินไปก็ใช้เวลาอย่างน้อยอย่างช้าสองทุ่มก็จะถึง คืนนั้นเดือนหงาย ก็ประมาณเท่าไหร่สามชั่วโมงเนาะคืนนั้นเดือนหงายก็เดินกันไปตามไปสบายๆชมจันทร์กันไปนะชมดาวกันไปตามเรื่อง กับเพื่อนสองคนก็มุ่งหน้าตัดตรงไปตามทางเดินซึ่งเคยมาแล้วหลายครั้ง งานศพที่วัดโพเปรียบเนี่ยเป็นงานใหญ่เจ้าภาพเป็นคนร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะครับที่เชิญไปนิมนต์ไปเทศเนี่ยคืนนั้นมีทั้งโขนมีทั้งลิเกและภาพยนตร์ ก็มีกันยันรุ่งครับแสงสว่างของไฟเนี่ยส่องสวัยสว่างสวัยไปทั่วนะครับหลายกิโลเสียงอึกกระทึกคึกโครมด้วยเครื่องขยายเสียงเนี่ยประชันกัน มีปี่พาทย์เสียงกลองของระฆัง ดังประชันกันอยู่ ด้วยความสนุกสนานเนี่ยของผู้คนนะครับ อย่างล้นหลาม แต่อนิจจาช่างอัศจรรย์ใจจริงนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงวัดโพเปรียบทั้งสองสหายกลับมองไม่เห็นแสงไฟและผู้คน อีกทั้งตัววัดก็หายไปเสียงดนตรีการละเล่นและอีก หลายอย่างที่อึกกระทึกคึกโครมนั้นก็หายไป เอ๊ะนี่มันอะไรแสนที่จะประหลาดเสียจริงครับ นี่มันก็เพิ่งสองทุ่มเท่านั้นงานเลิกเสียแล้วหรือ หรือว่าเราหลงทาง ความจริงเราก็มุ่งหน้าตรงมาตามแสงไฟไม่น่าจะหลงเคยมาตั้งหลายครั้งแล้วนี่ เดินทางกันมาสี่ชั่วโมงแล้วนะครับถ้ายังไม่ถึงก็ยังอยู่ให้ไม่ห่างจริงๆก็เลยกำหนดไปแล้วนะครับแต่ถ้าจะประมาณ กะว่าจะถึงสองทุ่มก็มาถึงตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับ อ่ะถ้ายังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับนอนพักเสียก่อน นะครับนอนกันตรงนี้แหละรุ่งเช้าค่อยเดินต่อเข้าไปในวัด ก็เลยหลวงพ่อก็กับเพื่อนก็ตัดสินใจนอนกันตรงนั้นแหละครับ นอนกันอย่างง่ายๆโดยไม่ทราบว่าตรงนั้นเป็นอะไรก็เห็นมีต้นไม้ห่างๆมีกอไผ่ห่างๆปัดกวาดกันดีแล้วก็เอาผ้าสังฆาติปูลงไปนะครับเอาจีวรห่ม เอาย่ามทำหมอนหลับ ก็นอนกันอย่างสบายๆนะครับ <coughs> พอนอนพอตอนดึกปรากฏว่ามีน้ำค้างลงมาเย็นมากก็เลยต้องคุมโปง ขณะหลับสบายๆก็ได้ยินเสียงเอะอะของผู้หญิงกลุ่มหนึ่งดังแจ้วๆว่า เอ๊ะพระอะไรเนี่ยมานอนกันในป่าช้าพระจริงๆหรือพระผี เวลานั้นก็ตื่นพอดีแต่ก็ยังคุมโปง พระก็เลยลุกขึ้นและสอบถามเรื่องราวจึงได้รู้ความจริงว่า <coughs> ถูกผีนำเข้าป่าช้า และบังไม่เห็นไฟและคนและบังเสียง เมื่อเข้าไปหาท่านเจ้าอาวาสเจ้าภาพ ซึ่งตั้งหน้าตั้งตาคอยนักเทศมาตั้งแต่หัวค่ำไม่เห็น มาเสียทีนะครับหลังจากที่เล่าเรื่องถูกผีบังให้ท่านเจ้าอาวาสฟังท่านก็กลับตอบว่า โอ้ยท่าน เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ผมเองเนี่ยก็เคยโดนมาเหมือนกัน ตอนแสงไฟประหลาด <coughs> แสงไฟสามประการนะครับ สมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบวชใหม่ๆเนี่ยพรรษาแรกๆหลวงพ่อปานได้บอกว่า ในพรรษาที่ยี่สิบเนี่ย ตั้งใจจะทำอะไรกันไว้ จะได้ครบทุกอย่าง แต่พรรษาที่เจ็ดกับพรรษาที่สิบเก้าจะมีเคราะห์ เพราะว่ากรรมเก่าเนี่ยทำมาไม่ดีนะครับ อาจจะตายเสียเมื่ออายุยี่สิบเจ็ดหรือสามสิบเก้าก็ขอให้ต่ออายุท่านก็ยังปล่อยปลานะครับ เมื่อมีอายุยี่สิบเจ็ดมาอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสเนี่ย ธนบุรีก็เกิดป่วยเป็นโรคท้องเดินขึ้นเสีย ขั้นแรกเริ่มอ่อนเพลียนะครับหมดกำลังไปทีละน้อยทีละน้อย สายตาเริ่มพร่าๆแม้แต่สามเณรละม่อมที่นั่งพยายามชิดตัวก็มองไม่เห็น แล้วความรู้สึกก็มาหยุดภายในทรวงอก คนพูดได้ยินแต่ตามองไม่เห็นนะครับเวลามีคนมาพูดเนี่ยท่านได้ยินแต่ตาท่านไม่เห็นละพูดไม่ได้นะครับกระดิกกระเดี้ยอะไรไม่ได้เลยรู้สึกคล้ายๆไปนิ่งๆอยู่กลางบ้าน ร่างกายเวลานั้นดูมันใหญ่เสียเหลือเกิน <coughs> สติมั่นคงอยู่ในฌานเสมอไม่มีเวทนาคิดในใจว่าเราจะควรจะอยู่หรือจะไปดีถ้าอยู่แล้วจะดีกว่านี้ก็จะอยู่ถ้าดีกว่านี้ไม่ได้แล้วก็ไปดีกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยอธิษฐานว่า ถ้าควรไปก็ขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นถ้าควรอยู่ก็ขอให้มีแสงสามประการพุ่งมาปรากฏ เมื่ออธิษฐานจบแสงสามประการก็ปรากฏมาหยุดพุ่งเบื้องหน้าสักครู่หนึ่งก็หายไป หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็อธิษฐานใหม่อีกรอบ ความตั้งใจขั้นสูงจะได้สมปรารถนาหรือไม่ ถ้าไม่สมปรารถนาเนี่ยขอให้แสงสามประการ เฮ้ยถ้าได้แสงสมปรารถนานะ ก็ขอให้แสงสามประการพุ่งมาใหม่ ลาให้วนขวาเป็นทักษิณาวัตร พออธิษฐานเสร็จนะครับ แสงก็พุ่งมาใหม่จริงๆ วนเป็นทักษิณาวัตร สักครู่แสงนั้นก็หายไปพร้อมกันก็มีคนนุ่งขาวห่มขาวเอายามาให้ฉัน แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้จะหายเป็นปกติ แล้วก็หายเป็นจริงดังท่านว่า ก็ขอจบตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ของพระ คลิกธรรมนะครับ ใน playlist พระเกจิพระอรหันต์ติดตามได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าในประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ตอนวัดลาวทอง สวัสดีครับ